ในช่วงกลางทศวรรษปี 2000 อุตสาหกรรม K-pop กำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งในตัวเอง กระแสเกาหลีฮัลยูกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ฉายภาพประเทศเกาหลีใต้ที่ทันสมัยและเปี่ยมไปด้วยพลวัตสู่สายตาชาวโลก ทว่าขณะเดียวกันสังคมภายในประเทศก็ยังคงยึดมั่นในแนวคิดอนุรักษ์นิยมอย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางเพศ LGBTQ+ และท่ามกลางสภาวะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความย้อนแย้งนี้เอง ก็ได้มีเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น การปรากฏตัวของพวกเธอ ไม่ใช่เพียงการเปิดตัวศิลปินกลุ่มใหม่ แต่มันคือการทดลองสังคมครั้งสำคัญที่ท้าทายบรรทัดฐานของชาติโดยตรง การเดบิวต์ของพวกเธอจึงเปรียบเสมือนช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ของวงการ K-pop ที่มีความเสี่ยงสูง และเป็นบทพิสูจน์ต่อสังคมวงกว้าง กับเรื่องราวเกิร์ลกรุ๊ปข้ามเพศ วงแรกแห่งวงการ K-pop Lady สำหรับใครที่อยากติดต่อโฆษณาหรือสนับสนุน ก็ติดต่อกันมาได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับ และยังสนับสนุนช่องก่อนนอนสตอรี่ของเราด้วยการส่ง Super Thanks และสมัครสมาชิกได้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวของวง Lady ที่ผมจะเล่าในวันนี้ ก็เป็นวง เกิร์ลกรุ๊ป ทรานส์เจนเดอร์ หรือวงข้ามเพศวงแรกของวงการ K-pop เรื่องราวในตอนนี้อาจจะไม่ยาวสักเท่าไหร่นะครับ เพราะข้อมูลที่หามาได้ก็ช่างน้อยนิดเหลือเกิน เอาละเราไปเริ่มเรื่องกันเลยครับ เริ่มต้นกันด้วยสมาชิกของวง Lady กันก่อน ชินเน่เกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 1977 ดำรงตำแหน่ง leader และแรปเปอร์หลักประจำวง ก่อนเดบิวต์เป็นสมาชิกที่มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงมากที่สุดคนหนึ่ง เธอมีพื้นฐานจากการเป็นนางแบบมืออาชีพ และช่างทำผม เคยปรากฏตัวในโฆษณาหลายชิ้น และมิวสิกวิดีโอของศิลปินอย่างโชพีดี เธอตระหนักถึงอัตลักษณ์ทางเพศของตนเองในช่วงมัธยมต้น และมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นคนในวงการบันเทิงมาตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย คนต่อมาซาฮารา เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 1980 อายุ 24-25 ปีณวันที่เดบิวต์ ชื่อเมื่อแรกเกิดของเธอคือยังจินชิก และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อตามกฎหมายเป็นยังดาออน ดำรงตำแหน่งเป็น main vocal ให้กับวง ก่อนเดบิวต์เธอเคยทำงานเป็นนางแบบกางเกงยีน และเธอยังสร้างชื่อเสียงระดับนานาชาติด้วยการชนะการประกวดความงามของสาวประเภท 2 ที่จัดขึ้นในประเทศไทยในปี 2003 อันนี้ก็ว่าตามข้อมูลที่เขียนไว้ในประวัตินะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเวทีไหนที่เขาประกวดเหมือนกัน เพราะหาข้อมูลยากเหลือเกิน และเธอได้เข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศทันทีที่บรรลุนิติภาวะ บีนูถือว่าเป็นมักเน่น้องเล็กสุด เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 1984 อายุ 21 ปีณวันที่เดบิวต์ดำรงตำแหน่งเป็น main rapper ก่อนเดบิวต์ของเธอถูกอธิบายไว้ว่าเธอเป็นคนที่มีความหลงใหลทางด้านดนตรี ถึงขั้นเขียนเนื้อร้องของตัวเองได้ เธอลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่มัธยมปลายในปีแรก ไม่ใช่เพราะถูกกลั่นแกล้ง แต่ก็เพราะเพื่อไล่ตามความสนใจในทางนอกกรอบการศึกษาแบบเดิมๆ โดยหาประสบการณ์ชีวิตจากการทำงานพาร์ทไทม์ก่อนที่จะมาออดิชั่นให้กับวง Lady และสมาชิกคนสุดท้ายยูนา ชื่อเต็มคือจียูนา เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 1981 อายุประมาณ 23-24 ปี ณ วันเดบิวต์ ชื่อเมื่อแรกเกิดของเธอคือ จียงจอง ดำรงตำแหน่งเป็น Lead Vocal เธอเป็นสมาชิกคนสุดท้ายที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวง ทำให้วงเปลี่ยนไปจาก 3 คนเป็น 4 คน จุดกำเนิดแห่งการปฏิวัติการก่อตั้ง Lady การตัดสินใจของค่าย Roji Entertainment ในการก่อตั้งวงเกิร์ลกรุ๊ปทรานส์เจนเดอร์เป็นการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นจะต่อยอดจากกระแสความสำเร็จและความสนใจที่สังคมมีต่อฮารีซูหนึ่งในนักร้องทรานส์เจนเดอร์ที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในเกาหลีใต้ในณขณะนั้น ทางค่าย Roji Entertainment ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าโปรเจกต์นี้ได้รับแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของเธอ ซึ่งบ่งชี้ว่านี่เป็นคอนเซปต์ที่ถูกสร้างขึ้นจากบนลงล่าง โดยมีเป้าหมายทางการตลาดที่ชัดเจนที่ไม่ใช่การรวมตัวกันของศิลปินโดยธรรมชาติ ขั้นตอนการคัดเลือกสมาชิกก็เป็นไปอย่างเข้มข้น โดยมีรายงานว่าสมาชิกของวงได้รับเลือกจากผู้ที่เก่งที่สุดในบรรดาผู้สมัครหลายร้อยคน โดยบางแหล่งข้อมูลระบุว่าผู้เข้าออดิชั่นมีมากกว่า 400 คน รายละเอียดนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพยายามของค่ายที่จะนำเสนอว่าสมาชิกไม่ได้ถูกคัดเลือกเพียงอัตลักษณ์ทางเพศ แต่ผ่านการคัดเลือกจากกลุ่มผู้มีความสามารถจำนวนมาก เดิมทีนั้นวงถูกวางแผนให้เป็นกลุ่มสมาชิกศิลปิน 3 คน แต่ในนาทีสุดท้ายยูนาก็ได้เพิ่มเข้ามาเป็นสมาชิกคนที่ 4 การตัดสินใจในครั้งนี้ได้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับลายเสียงร้องของวงเป็นอย่างมาก และสะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์ที่ปรับเปลี่ยนไปของค่าย ซึ่งอาจต้องการให้วงมีความสามารถในการแข่งขันดนตรีสูงขึ้นไปอีก สมาชิกทุกคนต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง พวกเธอใช้ชีวิตร่วมกันมานาน และฝึกซ้อมมากกว่า 10-14 ชั่วโมงต่อวัน ครอบคลุมทั้งการร้อง การเต้น โยคะ และการออกกำลังกาย เป้าหมายที่พวกเธอนั้นประกาศอย่างชัดเจน คือการได้รับยอมรับในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปที่มีความสามารถ และต้องการจะแข่งขันด้วยผลงานเพลงและการแสดง ไม่ใช่เพียงอัตลักษณ์ของพวกเธอ พวกเธอแสดงความสามารถอย่างแรงกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านความอยากรู้อยากเห็นของทางสังคม และได้รับการตัดสินใจจากความสามารถทางศิลปะ ถึงขนาดที่ว่าทางค่ายนั้นตัดสินใจที่จะแจกอัลบั้มเดบิวต์30,000 แผ่นฟรีๆเพื่อกระตุ้นให้ผู้คนได้ลองฟังผลงานโดยปราศจากอคติ โดย Lady ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 7 เมษายน 2005 ด้วยมินิอัลบั้มชุดแรกและชุดเดียวของพวกเธอในชื่อ Lady First อัลบั้มนี้ประกอบไปด้วย 8 track โดยมีเพลงโปรโมทหลักคือ Attention และ Lady Night ซึ่งก็เป็นแนวเพลงที่นิยมมากในวงการ K-pop ช่วงปี 2000 กระแสเดบิวต์ของ Lady ก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับสื่อมวลชนไปอย่างมาก ทั้งในต่างประเทศและในประเทศเอง สำนักข่าวชั้นนำอย่าง The Chosun Ilbo Reuters และ The Independent ต่างรายงานข่าวการเปิดตัวของพวกเธอ โดยเน้นย้ำถึงสถานะอันเป็นเอกลักษณ์ของวง แม้จะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างล้นหลาม แต่ความจริงของกระแสตอบรับจากสาธารณชนแล้วกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ผลงานเพลงและมิวสิกวิดีโอของพวกเธอนั้น ไม่ได้รับการตอบรับดีนักในเกาหลีใต้ ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ พวกเธอมีโอกาสขึ้นแสดงในรายการเพลงเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายสำหรับวงน้องใหม่ที่ต้องการพื้นที่สื่อ เพื่อสร้างฐานแฟนคลับ ความแตกต่างอย่างสุดขั้วระหว่างความสนใจของสื่อและการยอมรับจากสาธารณชน เผยให้เห็นว่าในสายตาของสาธารณชนและสถานีโทรทัศน์เกาหลี Lady เป็นเพียงเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่า เป็นกลุ่มศิลปินที่สามารถทำการตลาดได้จริงๆ แต่ในทางกลับกัน Lady ได้รับความนิยมอยู่บ้างในคลับต่างประเทศ เช่น ประเทศญี่ปุ่นและจีน ซึ่งอาจจะเป็นเพราะผู้คนในประเทศเหล่านั้นมองพวกเธอเป็นสิ่งแปลกใหม่ โดยไม่มีอคติทางด้านวัฒนธรรม เช่นเดียวกับคนในเกาหลี ในเวลาต่อมาเพลง Attention ได้กลายเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนข้ามเพศของเกาหลีใต้ และถูกยกให้เป็นเพลงชาติของเหล่าทรานส์เจนเดอร์ หลังจากเพลง Attention จากนั้นก็เริ่มมีการโปรโมตต่อด้วยเพลง Lady Night ส่วนอัลบั้มที่เป็นแผ่นจริงๆ ก็ตามที่บอกไปส่วนมากเขาเอาไปแจกครับ และไม่ได้ถูกนำมาให้มีวางขาย เขาเอาไปแจกฟรีๆ เป็น Limited Edition ให้สำหรับแฟนคาเฟ่ของ Lady ปกอัลบั้มนั้นจะมี 4 แบบตามจำนวน member และแจกให้แฟนๆฟรีๆ แบบสุ่มกันไป แพ็กเกจอัลบั้มจะแยกเป็น member แต่ละคนไม่ซ้ำกัน ถือว่าในยุคนั้นนี่ เป็นอะไรที่ล้ำยุคมากๆ และเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกนิดหนึ่ง
ชื่อวง Lady
ถูกตั้งขึ้นมาโดยน้องเล็กของวงอย่างพีนู โดยพีนูเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ว่า น่าเสียดายที่คนรอบข้างดันมองไปอีกแบบหนึ่งทั้งๆที่เธอไม่ได้ตั้งชื่อนี้มาเพราะอยากให้คนมองว่าพวกเธอนั้นเป็นผู้หญิง แต่เหตุผลที่แท้จริง ที่ตั้งชื่อนี้มามันเป็นชื่อที่เรียบง่ายและเรียกง่าย และคำคำนี้มันก็สวยดีเฉยๆ Lady ก็คือ Lady เท่านั้นแหละ นี่คือคำพูดจากปากของเธอเอง ในช่วงโปรโมทเพลงพวกเธอยังได้เคยไปบรรยายพิเศษในมหาวิทยาลัยชุงอัง โดยพวกเธอนั้นได้ขึ้นเวทีในฐานะวิทยากรรับเชิญในโครงการสร้างมหาวิทยาลัยที่ดี โดยซาฮาร่าได้กล่าวว่าหลายคนมักจะมองว่าคนทรานส์เจนเดอร์คือคนที่สับสนระหว่างเพศชายและความเป็นหญิง แต่สำหรับพวกเราแล้ว ชีวิตของผู้หญิงคือสิ่งที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่แรก และแม้การผ่าตัดแปลงเพศจะทำให้เรารู้สึกผิดต่อพ่อแม่ แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆ ในเดือนพฤษภาคม 2005 โดยความที่พยายามที่จะสร้างกระแสและดึงดูดความสนใจให้มากขึ้น ต้นสังกัดได้ตัดสินใจทำการตลาดที่สร้างความขัดแย้งอย่างรุนแรง นั่นคือการปล่อย photobook ภาพนูดของสมาชิกทั้ง 4 คนแหล่งข่าวคนหนึ่งจากบริษัทผู้ผลิตภาพนูดได้กล่าวว่าการถ่ายทำทั้งหมดนั้นถูกเก็บเป็นความลับสุดยอด และถ่ายทำกันที่พัทยาประเทศไทย พร้อมเสริมว่าเราตั้งใจที่จะให้มันแตกต่างจากผลงานนูดของดาราคนอื่นๆที่เคยมีมา และเราเชื่อว่าผลงานชิ้นนี้จะทำให้ Lady นั้นสามารถแจ้งเกิดในฐานะนางแบบระดับนานาชาติได้ ทางค่ายได้กล่าวว่าเราตัดสินใจที่จะปล่อยอัลบั้มนูดออกมา เพราะคิดว่านี่คือโอกาสที่จะทำลายทัศนคติเชิงลบของสังคม และได้รับการยอมรับในฐานะผู้หญิงอย่างแท้จริง และเสริมว่าหวังว่าทุกคนจะมองผลงานชิ้นนี้เป็นศิลปะ ที่ควรค่าแก่การยอมรับไม่ใช่เรื่องฉาวๆที่เอาไว้คุยสนุกปากการถ่ายทำที่เกิดขึ้นในพัทยาประเทศไทยนั้น ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงด้านชุมชนของคนข้ามเพศ และเป็นสถานที่จัดการประกวดความงามของ Lady Boy ประจำปี นี่คือสถานที่ที่คิดมาอย่างจงใจแล้ว เพื่อเชื่อมโยง Lady เข้ากับศูนย์กลางวัฒนธรรมคนข้ามเพศในระดับโลก ชื่อของ photobook นี้ก็เป็นที่ท้าทายเป็นอย่างมาก โดยใช้ชื่อว่า Women Reflect การตัดสินใจในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวทางกลยุทธ์และความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงของค่าย Roji Entertainment เกี่ยวกับลักษณะของอคติที่ Lady กำลังเผชิญอยู่ พวกเขามองว่าการที่วงไม่ได้รับความนิยมเป็นเพียงปัญหาทางด้านการประชาสัมพันธ์ที่สามารถแก้ไขได้ด้วยคอนเซปต์ที่น่าตกใจเช่นนี้ แต่ความจริงแล้ว photobook ดังกล่าวไม่เพียงแต่ไม่ช่วยแก้ปัญหา แต่ยังซ้ำเติมสถานการณ์ที่เลวร้ายลง โดยการทำให้สมาชิกกลายเป็นวัตถุทางเพศ และตอกย้ำให้สาธารณชนมองพวกเธอ ผ่านร่างกายและอัตลักษณ์ทางเพศ แทนที่จะยกระดับพวกเธอในฐานะศิลปิน การกระทำเช่นนี้ ขัดแย้งโดยตรงกับความปรารถนาของวงที่ต้องการจะให้ผู้คนนั้นตัดสินใจจากผลงานเพลง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็ได้สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของวงอย่างไม่มีทางจะแก้ไขได้ แต่การปล่อย photobook nude ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรในวงการเกาหลี แต่เป็นกลยุทธ์ที่สร้างกระแสที่ดาราหลายคนก็เคยใช้กัน ข้อขัดแย้งที่สร้างความเสียหายให้กับวง Lady มากที่สุดคือ ประเด็นการหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารภาคบังคับ ศูนย์กลางเรื่องราวครั้งนี้อยู่ที่บีนู สมาชิกที่ยังไม่ผ่านการผ่าตัดแปลงเพศ ในช่วงวงเดบิวต์ในระหว่างการโปรโมทที่ประเทศจีน ได้เกิดข้อกล่าวหาว่าเธอนั้นจงใจจะแสดงตนเป็นทรานส์เจนเดอร์เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร ข้อกล่าวหานี้มีความรุนแรงอย่างยิ่งในสังคมเกาหลีใต้ ซึ่งการรับราชการทหารนั้นถือว่าเป็นหน้าที่อันทรงศักดิ์สิทธิ์และเป็นเครื่องหมายของความรักชาติ โดยข้อกล่าวหานี้ก็ทรงพลังยิ่งนัก เพราะมันเป็นการใช้อุดมการณ์ชาตินิยม เป็นอาวุธในการโจมตีกลุ่มคน ข้อกล่าวหานี้ไม่หยุดอยู่ที่แค่บอกว่าพวกเธอเป็นทรานส์เจนเดอร์ซึ่งเป็นบ่อเกิดของอคติอยู่แล้ว แต่ยังขยายไปถึงพวกเธอเป็นทรานส์เจนเดอร์ที่ไม่ได้รักชาติ นอกเหนือจากประเด็นดังกล่าว Lady ยังต้องเผชิญกับการกีดกันเชิงสถาบัน พวกเธอถูกแบนจากการออกอากาศในบางรายการ เพียงเพราะว่าเป็นทรานส์เจนเดอร์และยังประสบปัญหาในการหาสปอนเซอร์ ซึ่งเป็นแหล่งรายได้และความน่าเชื่อถือที่สำคัญสำหรับวงไอดอล K-pop ในงานแถลงข่าวพวกเธอได้ระบายถึงความคับข้องใจต่อความอยุติธรรม ที่แม้แต่โอกาสที่จะแสดงความสามารถก็ยังถูกปฏิเสธ โดยกล่าวว่าพวกเธอยอมรับคำวิจารณ์ด้านฝีมือ แต่การถูกปิดกั้นโดยสิ้นเชิงเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรม ตลอดระยะเวลาการทำกิจกรรม พวกเธอต้องเผชิญกับการแสดงความเกลียดชังและอคติจากสาธารณชนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงต่อสภาพจิตใจของสมาชิกทุกคน กิจกรรมของวง Lady หยุดชะงักลงหลังจากเดบิวต์เพียงได้ประมาณ 1 ปี พวกเธอได้หารือเรื่องการยุบวงอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคม 2006 และมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงปี 2007 ประเด็นสำคัญคือการตัดสินใจริเริ่มโดยตัวสมาชิกเอง พวกเธอได้ร้องขอให้หยุดกิจกรรมเนื่องจากความบอบช้ำทางจิตใจและการขาดโอกาส ซึ่งต้นสังกัดก็ยอมรับคำขอนั้น แถลงการณ์อย่างเป็นทางการของ Roji Entertainment ระบุว่าเกิดจากอคติของผู้คน ซึ่งจำกัดการขึ้นแสดงบนเวที และรายการโทรทัศน์ และทำให้สมาชิกต้องทนทุกข์ทรมานทางด้านจิตใจ นอกจากนี้ปัญหาทางการเงินของบริษัทก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย และนี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ของวงเกิร์ลกรุ๊ปทรานส์เจนเดอร์วงแรกของวงการ K-pop หากมีเรื่องราวใดตกหล่น หรือมีเรื่องราวใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และวง Lady ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอเป็นอย่างมาก แต่ก็หาข้อมูลมาได้เพียงเท่านี้ T-Pop เราเองก็เคยมีวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นทรานส์เจนเดอร์กรุ๊ปเหมือนกันนะครับ อย่างวง Venus Flytrap ที่ยุบไปเมื่อปี 2010 เอาล่ะ ใครชอบเรื่องราวของวันนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือถ้าใครมีแรงสนับสนุนอยากให้กำลังใจ ก็สามารถกด Super Thanks กันมาได้นะครับ และคลิปต่อไปอยากให้เป็นเรื่องราวของใครวงใด หรือศิลปินคนใด ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก่อนนอนสตอรี่ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว บุย